สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Yingbee Sweden ค่ะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องการลบ iMovie บน iMac ค่ะ ว่าลบยังไงไปดูกันค่ะ เพราะตัวเองก็ไม่เคยมีเครื่องมาก่อนก็เลยพอลบเป็นก็เลยบอกค่ะ การลบภาพบน iMovie นะคะสำหรับคนที่เล่นใหม่ๆ เหมือนหญิงบีเนี่ยค่ะ ก็ยังทำไม่ค่อยเป็นเลยก็โอ้ยไม่รู้จะทำยังไง ก็ไปที่ iMovie เลยค่ะ เอา cursor วางไว้ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ทำเป็นตัววิญญาณมันขึ้นมา เนี่ยค่ะ ตัวใหญ่ๆเลย ก็ได้ตัวเล็กก็ได้ไม่เป็นไร ขนาดไหนก็ได้แล้วแต่เราค่ะ เอาไปให้สุดไฟล์เราค่ะ เสร็จแล้ว แล้วก็ติ๊กตรงตรงแป้นเนี่ยค่ะ แป้นพิมพ์เรานะคะ เห็นแป้นพิมพ์นะคะ แป้นแป้นพิมพ์คลิกตรงเนี้ย จุ๊บ ก็จะหายไป เอา cursor ไปวางไว้ที่รูปภาพนะคะ แล้วเราก็คลิกตรงกลางนะคะ อย่าไปคลิกตรงเลขบวกนะคะ เอาเมาส์ไปวางไว้ตรงภาพที่เราจะลบนะคะ คลิกขวา มันก็จะมีขึ้นมาถามว่าจะจะเล่นอีกไหมจะอะไรอีกไหม เราก็บอกไปเลยค่ะ เราจะลบมาอันสุดท้ายเลย ลบค่ะ ออกไปแล้วค่ะ คลิกขวา เลื่อนลงมาอันสุดท้าย ลบ คลิกขวา เลื่อนลงมาอันสุดท้าย ลบ คลิกขวา เลื่อนอันสุดท้ายเลยค่ะ ลบค่ะ คลิกขวา เลื่อนอันสุดท้าย แล้วก็คลิกขวาอีกทีหนึ่งค่ะ ตรงเลื่อนมาอันสุดท้ายแล้วคลิกที่ขวา ออกไปแล้วค่ะ ง่ายๆเลย อันนี้จะเป็นเสียงที่เราอัดไว้อะค่ะ เนี่ยค่ะ คลิกขวา เลื่อนลงมาอันสุดท้าย คลิกออกไป เห็นไหมคะเนี่ยเสียงที่เราทำไว้ มันเยอะเต็มไปหมดเลยต้องเอาออกค่ะเนี่ยคลิกขวา เลื่อนมาอันสุดท้าย ออกไปแล้วค่ะ คลิกขวาเลื่อนมาอันสุดท้าย คลิกขวา แล้วก็จะขึ้นมาเป็นคำถามเยอะแยะไปหมดเลย เราก็เลื่อนมาอันสุดท้ายเนี่ย คลิกขวาอีกทีหนึ่งค่ะ ดอกไม้ไม่เอาออกค่ะ คลิกขวา มันก็จะมี cursor ขึ้นมา ตัวเหลืองๆเนี่ยค่ะ ปุ่มนี้แหละที่เราไม่เอา แล้วก็ลงมาล่าง คลิกขวาอีกทีหนึ่ง คลิกขวา เป็นรูปภาพอะไรที่เราทำไว้เนี่ยค่ะ ก็ยังเหลือเยอะอยู่ จะจะลบยังไงดี เราก็ใช้ cursor วางไว้ตรงที่จะลบค่ะ เสร็จแล้วก็คลิก ขวา ลงมาที่ด้านล่างสุดเลยที่เขียนว่า เอ่อ ลบอันนี้ไหม ลบมีเดียนี้ไหม ก็คลิกไปเลยค่ะ ไล่ลบไปทีละอันเลย อย่าออกไปแล้วค่ะ ไล่ลบไปเลย อาจจะเป็นภาพเสียงที่เราทำไว้อะค่ะ ถ้าเขาถามว่าจะจะลบอันนี้เหรอ อะไรทำนองนี้ก็บอกเลยค่ะว่าเราเราลบอันนี้แหละ คลิกด้านขวาสุดเนี่ยค่ะ ถามตลอดเลยนะคะว่าลบใช่ไหมคะ บอกไปเลยค่ะว่าลบ เพราะเราทำไว้เยอะเลยแล้วก็ลบไม่เป็น แล้วไฟล์มันก็จะเต็ม อันไหนที่ไม่ได้ใช้แล้วเคลียร์ออกไปเลยค่ะ ถามตลอดเลยเราก็บอกตลอดนะคะ คลิกขวา คลิกด้านล่าง ล่างสุดเลยนะคะ เอาเอาฟิล์มที่เอาเอาภาพยนตร์ที่เราทำไว้เนี่ยออกเลยใช่ไหมเขาถามเขาถามซ้ำอีกทีหนึ่งว่าใช่ไหมก็เราบอกว่าใช่เลยค่ะ เอาออกเลย เยอะมากเลยนะคะ ของหญิงบีทำไว้เนี่ย ก็ลบไม่เป็นดูสิคะเนี่ย ภาพอะไรเต็มไปหมดเลย เนี่ยจะต้องมานั่งไล่ลบ พอดีลบเป็นก็เลยรีบบอกอะค่ะ หลายคนที่เป็นอยู่แล้วก็ก็ช่วยคนที่ไม่เป็นด้วยนะคะ ลบออกไปค่ะ คลิกขวา เอาลงมาด้านล่าง เอาออก ไล่ลบออกให้หมดเลยอะค่ะเนี่ยค่ะ คลิกขวา เลื่อนลงด้านล่าง คลิกตรง ปุ่มสุดท้ายนะคะ เอาออกไป คลิกขวา มันจะขึ้นมาถามและเลื่อนลงอันสุดท้าย คลิกออก คลิกขวา เลื่อนลงอันสุดท้าย คลิกออก คลิกขวา เลื่อนลงอันสุดท้ายและคลิกออก เพื่อฮาร์ดดิสก์เราจะได้ไม่เต็มนะคะ คลิกขวาเลื่อนลงอันสุดท้ายและคลิกออก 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 หมดแล้วค่ะเกือบหมดแล้ว คลิกขวาเลื่อนลงอันสุดท้ายและคลิกออก เสร็จแล้วมาเช็คที่ iMovie Bibliotech ค่ะ ว่าในนั้นยังมีอะไรเหลืออยู่ไหม หมดแล้วค่ะ หมดเกลี้ยง เราจะลบออกไปให้หมดในฮาร์ดดิสก์ของเรานะคะ เพราะถ้ามันเต็มแล้วเนี่ยมันจะเรื่องใหญ่ ต้องไปซื้อไอคงไอคาว นี่ถ้าเกิดว่ามันเราโหลดลงไปใน ใน YouTube เรียบร้อยแล้ว ถ้าเราคิดว่าเราแน่ใจแล้วเราก็ เราก็ลบออกไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะขึ้นมาถามอีกทีนึง คุณแน่ใจไหมว่าคุณจะลบก็แน่ใจค่ะ เอาออกไปจาก Bibliothek เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ภาพหญิงบีจะเบอะเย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 อะจริงๆค่ะ คลิกขวาจะเป็นอันสีเหลืองขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ กรอบนี้ แล้วก็เลื่อน อันนี้มันก็ขึ้นมาถามอีกทีหนึ่ง แล้วก็เลื่อนมาอันสุดท้ายเนี่ยค่ะ ลบจริงไหม ลบเลยค่ะ อันนี้เป็นเสียง เสียงที่ที่เราอัดไว้ คลิกขวา คำถามขึ้นมา เลื่อนลงมาอันสุดท้ายนี่แหละ คลิกอีกทีหนึ่งหายเลย คลิกขวา เนี่ยค่ะ มันก็จะมาอยู่ตรงหน้าจอทีวีของเราเนี่ยแหละค่ะ หน้าจอภาพยนตร์ของเราเนี่ยค่ะ แล้วเสร็จแล้วเราก็เลื่อนลงมาอีกทีหนึ่ง เลื่อนลง เอ่อ เลื่อนลงมาด้านล่างสุด คลิก หายไปแล้ว เอาเสียงออกนะคะ เนี่ยค่ะ คลิกขวา อันสีเหลืองเนี่ยจะขึ้น ทำตรงนี้เลยใช่ไหม เอาออก เอา เอาเฉพาะช่วงนี้ออกใช่ไหม แล้วก็บอกว่าใช่ เลื่อนลงมาอันสุดท้าย คลิกอีกทีหนึ่งค่ะ ไล่ลบออกให้หมดเลย อันไหนที่ไม่ได้ใช้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันเต็ม เรื่องมันจะใหญ่ ปวดหัว เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นจะเป็นเสียงสีเขียวๆเอาออกค่ะ คลิกขวา เลื่อนลงด้านล่าง คลิกขวา เนี่ยค่ะ มันก็จะออกมาตรงจอหน้าจอเราเนี่ยค่ะ หน้าจอภาพยนตร์เนี่ยค่ะ หน้าจอเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยค่ะ หน้าจอภาพยนตร์ ตรงจอใหญ่ด้านขวาสุด ก็ถามเราว่าแน่ใจจะเอาออกไหมก็โอเคละ แน่ใจออกเลย เลื่อนแถบสุดท้าย คลิกออกเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวไล่เอาลบออกให้หมดเลยเนาะอันไหนที่เขาไม่แน่ใจก็จะถามขึ้นมาอีกทีนึง คลิกเอาเอาออกจริงๆแล้วค่ะ เอาออกค่ะ ยินดีค่ะ ตอนนี้เราลบออกหมดแล้วนะคะ เวลาเราจะทำภาพยนตร์ต่อไปเนี่ย มันจะได้ไม่หมุนติ้ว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 อยู่ตรงเนี้ย คือมันมันหมุนตลอดเวลาแล้วมันก็ช้า เพราะว่าไฟล์มันจะเต็มนะคะ ต้องอันไหนไม่จำเป็นต้องใช้ก็ไปไปเอาออกไปค่ะจะได้สร้างภาพยนตร์ใหม่ เวลาเราคลิกออกแล้วเนี่ยค่ะ เอ่อ เวลาเราเอาภาพออกแล้วเนี่ย มันจะ มันจะเทลงมาอยู่ในในถังใบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะต้องเอาออกอีกรอบนึง เนี่ยค่ะ เต็มไปหมดเลย เห็นไหมคะ รูปภาพอะไรเนี่ย เต็มไปหมดเลยที่เราออกมาเมื่อกี้เนี่ย เขาจะมาซ่อนอยู่ในถังนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาถังนี้ออกอีกรอบนึงนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเอาให้ดูใหม่นะคะ มาที่ถังขยะค่ะ เทถังขยะทิ้งอีกรอบหนึ่ง คลิกๆค่ะ ภาพก็จะปรากฏบนหน้าจอเรา เห็นไหมคะ เขาบอกว่าจะเอาภาพทั้งหมดเนี่ยออกอีกเหรอ เขาก็ถามอะค่ะ ใช่เลยเราจะเอาออก แล้วก็มาคลิกปุ่มขวาอีกทีหนึ่ง ถังขยะเรานะมันจะได้ไม่เต็ม มันจะมันมันจะได้หมดไป นี่ค่ะ มาตรงเนี้ยแหละค่ะ เนี่ยเอาออกเลย เสร็จแล้วเขาก็จะจะมีรายการขึ้นถามอีกทีหนึ่งว่าจะเอาออกจริงเหรอ เพื่อความแน่ใจค่ะเอาออกเลยค่ะ หมดเกลี้ยงเลยค่ะ หมดเกลี้ยงถังเลยให้ดูชัดๆที่ถัง ที่ถังหมดเกลี้ยงเลยนะคะ เก่งมาก ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จร่ำรวยกันทุกคนนะคะ